ครับนางเอกของงานนะครับ ตัวนี้เลยนะครับทิวลิปนะครับ ปีนี้ จัดได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับ เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะครับเสียดายนะครับ ตรงขอบๆตรงนี้นะครับ อาจจะโดนแสงแดดหรืออะไรเยอะไปหน่อยนะครับขอบดอกเลยช้ำนะครับ แต่ว่าความงามก็ยังอยู่ข้างในอย่างสวยงามมากๆเลยครับ อันนี้นะครับ งานไหนขาดดอกไม้ต้นชนิดนี้นะครับ อยู่ไม่ได้เลยนะครับ งานดอกไม้นะครับ ทุก ต้องมีนะครับ ต้องมีแล้วก็ได้รับความสนใจเยอะมากๆนะครับ เพราะปีนี้เขาเอามาจัดไว้ให้เราได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ ใกล้ขนาดไหนนี่นะครับ มือผมอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราไม่แตะเราไม่สัมผัสดอกไม้เขานะครับ ดอกไม้เขาสวยๆนะครับเนาะ นี่เลยนะครับทิวลิปนะครับ เป็นนางเอกของงานที่ทุกงานต้องมีทุกคนต้องมาดูกันให้ได้เลยนะครับ ก็ใครที่มาแล้วก็ต้องเก็บภาพความประทับใจกับทิวลิปนี้นะครับ จะได้นำไป โชว์หรือไปบอกให้เพื่อนๆได้นะครับ ว่าเราสัมผัสมาแล้วเราเห็นมาแล้วนะครับทิวลิปที่ สวยงามตระการตาขนาดนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นแปลงดอกเบญจมาศนะครับ เบญจมาศก็จะเป็นอันนี้จะเป็นดอกเล็กนะครับ ดอกเล็กก็จะมีหลายสีนะครับ มีสีขาวนะครับ แล้วก็ สีออกอ่า ชมพูเข้มนะครับ ชมพูเข้มนิดนึงแล้วก็ชมพูอ่อนนะครับ ชมพูอ่อนแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ดอกเล็กๆนะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ ลักษณะของอ่าดอก ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกลีบเล็กๆซ้อนกันขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็หนาแน่นแล้วลักษณะลำต้นก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ต้นไม่ใหญ่ไม่สูง แต่เขาก็เอามาตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ เอามาแบบ สลับสีกันนะครับ เห็นไหมครับ การจัดของแปลงดอกเบญจมาศนะครับ ก็ จะจัดโชว์เอาไว้เป็นแบบนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบานชื่นนะครับ ลักษณะต้นก็เป็นแบบนี้นะครับ ต้นไม่สูงนะครับ นี่ลักษณะต้นดอกแล้วก็ใบนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สีเหลือง ดูกลีบนะครับกลีบ อ่าอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่อยู่ทนเหมือนกันนะครับ อยู่ได้หลายวันนะครับ ไม่เวลาบานแล้วก็ จะไม่ร่วงง่าย ๆนะครับ แล้วก็จะมีสีแดงนะครับ แดงสดเลยนะครับ แดงอย่างสดใสเลย เนี่ยครับที่เขาเอามาประดับตกแต่งนะครับเขาก็จะเอามาแบบ เรียงๆต่อๆกันไว้ประมาณอย่างนี้นะครับ ให้ดูสวยงามนะครับนะ ก็ไม่เป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดครับ ก็จะเป็นการสลับกันไปนะครับ ความกว้างความยาวก็จะประมาณห้าเมตรสิบเมตรนะครับ นะครับเขาก็จะประดับไว้โดยรอบเลย เห็นไหมครับรอบขอบสระตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกบานชื่นนะครับ อันนี้ก็จะทนต่อแสงแดดเหมือนกันนะครับ เราก็จะต่อด้วยดอกยูบิล่านะครับยูบิล่าก็ มีความสวยงามนะครับ มีหลายสีนะมาหลายสีก็เวลามาปลูกจัดเรียงให้สวยงาม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาใครไปพบไปเจอที่ไหนนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ดอกก็จะมีตรงนี้ที่เขาประดับเอาไว้ตรงนี้ก็จะมี สี่สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูแบบนี้แล้วก็ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองแล้วก็จะมีสีส้มด้วยนะครับ อยากให้ดูดอกที่ยัง สมบูรณ์อยู่นะครับ สมบูรณ์มากๆก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ดอกนี้ยังอยู่อย่าง สมบูรณ์มากนะครับ นะครับ เป็นดอกไม้ที่มีสีสันสดสวยนะครับ เวลาเอามาตกแต่งสวนนะครับ ให้ดูแล้วสวยงามน่าประทับใจนะครับ เวลานักท่องเที่ยวมาเห็นก็ จะ ดูภาพรวมๆมันออกมามันจะสวยงามนะครับ นะครับเขาก็จะจัดเป็นรูป วงกลมแบบนี้นะครับ ให้ดู สดชื่นแจ่มใสนะครับ ตามสีของดอกไม้นะครับ ก็วนๆกันไปนะครับ ครับต่อไปก็เป็นพิทูเนียนะครับ อันนี้ก็ที่เราเห็นเห็นกันค่อนข้างจะบ่อยมากเลยนะครับ ก็บางคนก็จะเรียกไปหลายๆชื่อหลายๆต่างๆนานานะครับ ก็ ชื่อที่ถูกต้องของเขาก็คือพิทูเนียนะครับ ก็ดู ลำต้นแล้วก็ดอกของเขานะครับ เขามีหลายสีนะครับ หลายสีมากก็จะเป็นสีตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ แล้วก็ สีแดงสดนะครับ แดงสดแล้วก็ชมพูนะครับ ชมพูแล้วก็จะมีอีกสีที่แบบดูสดใสเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสี แดงสดแล้วก็ขอบดอกจะเป็นสีขาวนะครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นกับมองดูแล้วเหมือนกับเป็นภาพวาดเลยนะครับ ก็ ให้ความสวยงามค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะการจัดการปลูกนะครับ ในแปลงให้ดูสวยงามนะครับเขาก็ จะใช้วิธีการแบ่งสีนะครับ ให้เป็นแบ่งเป็นเขตของมันนะครับ เวลามองแล้วจะให้ความเพลิดเพลินนะครับ จะได้ดูแล้วไม่เป็นระนาบเดียวกันไปหมดนะครับ นี่นะครับ ให้ความรู้สึกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นดอกเดซี่นะครับ อันนี้ก็หลายๆคนคงจะได้เห็นสัญลักษณ์เนาะที่เป็นเสื้อผ้าบ้างหมวกบ้างเนาะที่เป็นรูปดอกตัวนี้นะครับ ดอกเดซี่นะครับ เรามาเห็นดู ดอกจริงๆต้นจริงๆของมันแล้วเป็นยังไงนะครับ ลองมาดูกัน ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆนะครับ ต้นต้นเล็กๆเองนะครับ ก็ <laughs> ใบก็จะดูจะคล้ายๆกับผักชีเนาะ นะครับ จะขึ้นมาประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนทุ่งหญ้าเนาะ สีเขียวๆเหลืองๆนะครับ ดูแล้ว ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เวลาเอามาตกแต่งให้ดู ให้มีความสดชื่นเช่นเดียวกันกับดอกไม้อื่นๆนะครับ อันนี้ก็ลิ้นมังกรนะครับ ดู รูปทรงดอกไม้นะครับ ขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นพวงอย่างนี้สวยงามนะครับ สวยแล้วก็คล้ายๆกับว่าอ่า เป็นช่อดอกไม้ที่ตกแต่งมาแล้วเนาะเวลาขึ้นมานะครับของ ดูเห็นไหมครับ อันนี้เขาจะจัดสลับสีเอาไว้นะครับ สลับสีให้เพื่อ ให้มันดูสดชื่นแจ่มใสเนาะดูไม่จืดจนเกินไปนะเอาดอกสีแดงนะครับ สลับกับ สีชมพูนะครับ แล้วก็ก็จะมีสีขาวด้วยนะครับเอาสีขาวเข้ามา ตกแต่งเข้าไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ความรู้สึกสดชื่นสวยงามนะครับ เวลาเขาจัด จัดแบบไหนนะดูแบบไหนนะครับ ดูลักษณะใบลำต้นนะครับ ว่าดอกเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือดอกลิ้นมังกรนะครับ อันนี้คือซันเวียแดงนะครับ ดูลักษณะดอกนะครับลำต้นเนาะต้นไม่สูงนะไม่สูงนะครับ แค่ สูงจากดินขึ้นมาสักประมาณคืบหนึ่งเนาะต้นเล็กๆเองนะครับ ก็ดูดอกสวยนะครับ เหมือนกับ อ่าเราทำตกแต่งเอาไว้เลยนะครับ ดอกออกมานะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับ เป็นช่อขึ้นมาคล้ายๆฉัตรเลยเนาะ คล้ายๆแบบนั้นนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นสีแดงครับที่เขาปลูกเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงเพราะว่าผมเห็นโดยรอบๆแล้วนะครับ ที่เขาปลูก ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเกือบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับ อันนี้คือเสี้ยนฝรั่งนะครับฟังชื่อแล้วก็คล้ายๆกับ ผักเสี้ยนของไทยเนาะแต่ลักษณะก็อาจจะคล้ายๆกันอยู่นะครับ ก็หลายสีหลายดอกนะครับ เวลา ปลูกตกแต่งขึ้นมาก็ประมาณนี้นะครับ สีก็มีสีขาวนะครับ สีชมพูแล้วก็ออกจะเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ ครับนี่ดูลักษณะของต้นและใบของเขานะครับ ต้นก็สูงมาประมาณสักสองฟุตนะครับสองฟุตหรือสามฟุตนะครับ อันนี้เราคงจำจำกันให้ดีนะครับ ต้นไม้อะไรชื่ออะไรนะครับแล้ววันหลังเราไปเจอที่ไหนเราจะได้บอกคนอื่นถูกนะครับ ว่าอันนี้คือต้นอะไรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อแบบฝรั่งฝรั่งเนาะมาการเร็ตนะครับมาการเร็ต ดูลำต้นเขานะครับ สูงประมาณสักสามฟุตนะครับ ก็ ดอกนะครับ เป็นอย่างนี้ดอกไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่ก็ดอกเล็ก ๆนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีม่วงเนาะมีสลับแบบ ม่วงเข้มม่วงอ่อนบ้างนะครับ เราไปดูดอกใกล้ๆของเขานะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นช่อแบบนี้นะครับ ก็มี เยอะนะครับ เยอะเยอะมากดูทำให้ดูแล้วสวยงามนะครับ นะครับเจเรเนียมนะครับ ดอกสีชมพูดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบเยอะกว่านะครับ ก็ดอกเป็นสีขาวสีชมพูเช่นเดียวกันครับ ดูลักษณะต้นและใบนะครับ ใบก็ดูคล้ายๆแบบ คล้ายๆใบฟักทองเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็คงจะโชว์แบบความแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าดอกไม่ได้ดกเหมือนดอกดอกอื่นๆนะครับ ดอกจะออกมา ต้นหนึ่งก็จะขึ้นมาสักช่อหนึ่งนะครับ ช่อหนึ่งก็จะเป็นช่อแบบ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็สักประมาณกำมือเนี่ยครับ ดูนะครับ มีสีขาวกลีบดอกสวยนะครับ สีขาวแล้วก็สีชมพู สีชมพูยิ่งดูแบบ สวยหวานนะครับ ครับมาอีกดอกนึงนะครับ อันนี้คือบิโกเนียดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อนก็คือดอกเขาจะขึ้นมาแบบ ซ้อนๆกันนะครับ ลักษณะก็ดอกคล้ายๆดอกกุหลาบนะครับ นะครับ ซ้อนกันออกมาสวย แต่อันนี้นะครับ ดอกเยอะมาก ดอกเยอะกว่าใบนะครับ ลำต้นก็ดูลำต้นให้ชัดๆเนาะ ก็จะเป็น ประมาณอย่างนี้นะครับ ใบของเขา แทบจะไม่เห็นใบแล้วครับ เพราะดอกเขาเยอะมาก เขาขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยดอก นะครับ มีสีแดง สีขาว สีส้ม สีเหลืองนะครับ เวลามาจัดปลูกเรียงกันนี่สวยมากๆ เพราะตัวนี้จะเห็นแต่ดอก ใบจะอยู่ ใต้ดอกเกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ มีหลายสีนะครับ เวลาเขาจัดเรียงกันออกมาดูสวยงามมาก ยิ่งเอามาปลูกล้อมรอบด้วยอ่ารูปช้างด้านบนนะครับ เป็นสีม่วง ตรงนี้จะเป็นแปลงดอกไม้ที่มีการสลับสีสันได้อย่างสวยงามมากเลยครับ ตัวนี้ก็ชื่อจะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับบิโกเนียบิ๊กนะครับ เป็นบิโกเนียบิ๊ก เมื่อกี้จะเป็นดอกซ้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะครับ ดูใบและลำต้นนะครับ แต่ตัวนี้ใบก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ดอกก็ไม่น้อยกว่าใบนะครับ นี่นะครับ ลักษณะต้นดอกและก็ใบของเขานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเห็นที่ไหนก็คงจะจำกันได้นะครับ อันนี้ก็จะจัดเป็นพุ่มเนาะ เพราะว่าสีสีสันค่อนข้างจะเป็นสีค่อนข้างจะเป็นสีโทนเดียวกันครับ เป็นชมพูอ่อนชมพูเข้มนะครับ ก็จะจัดสลับกันไว้นิดนึงนะครับ ก็ปลูกไว้โคนต้นไม้นะครับ ก็จะให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ออกจะเป็นแนวหวานๆนะครับ แนวหวานๆ ส่วนตัวนี้นะครับไม่มีป้ายชื่อบอกนะครับ แต่ก็คงจะพอจำกันได้นะครับ อันนี้คือดอกหน้าวัวนะครับ อ่า ตรงนี้ เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะบอกได้ว่า ต้นสูงพอสมควรนะครับ น่าจะเป็นแบบสมบูรณ์เนาะ ต้นสูง ซึ่งต่างจากหน้าวัวต้นต้นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะมาจัดอยู่ใต้พุ่มต้นไม้นะครับ ก็ ใบกับสีนะครับ สลับกันขึ้นมา ใบก็จะออกเอ่อสีเขียวๆนะครับ คล้ายๆกับ ต้นว่านอะไรสักอย่างนะครับ แต่ดอกก็ดูดอกใกล้ๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ รูปทรงแบบนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าหน้าวัว มีเกสรตรงกลางด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ความหอมอยู่ทั่วสวนไปเลยนะครับ ลิลลี่นะครับ เป็นดอกที่สวยงามมาก ต้นหนึ่งก็จะออกประมาณสามดอกหรือสี่ดอกนะครับ กลิ่นจะหอมมากๆเลยครับ หอมไปทั่วงานเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวนะครับ เพราะว่าเขาต้อง ใส่ละอองน้ำให้เย็นอยู่ตลอดเวลาเนาะ ถ้า เขาโดนแดดเยอะๆนะครับ กลีบดอกและใบของเขาจะช้ำนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ เขาจะเอาละอองน้ำมาให้ด้วย นะครับ ต้นหนึ่งเขาจะมีประมาณอย่างนี้นะครับ สามดอกหรือสี่ดอกนะครับ ก็อันนี้น่าจะอยู่อีกหลายวันเนาะ เพราะว่ายังมีดอกที่ อ่ากำลังตูมอยู่นะครับ ก็ จะมีสีออกเหลืองนวลๆนะครับ สีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับ ขอบใบก็จะเป็น อ่า กลีบดอกนะครับ ตรงขอบๆก็จะเป็นสีขาวนะครับ ด้านในเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ สวยงามมาก กลิ่น กลิ่นนี่หอมไปทั่วเลยนะครับ หอมไปทั่วเลย ต่อมาก็จะเป็นกล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้นานาพันธุ์นานาชนิดนะครับ ดูแล้ว สวยงามสดชื่นไปหมดเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มที่อยู่ในร่มนะครับ ในร่มลำไรเนาะ กล้วยไม้ก็จะชอบประมาณอย่างนี้นะครับ ดูแต่ละสายพันธุ์แต่ละดอกก็โอ้มีความสวยงามแบบไม่แพ้กันเลยนะครับ ยิ่งเอามาจัดในซุ้มผสมผสานกันบ้างอย่างนี้นะครับ ก็ จะมองเห็นความเป็นหลากสีหลากแบบหลากลวดลายของ ดอกไม้นะครับ บางดอกก็จะมีลวดลายในตัวไปด้วยนะครับ นะครับ เหมือนกับอยู่ในดงดอกไม้เนาะ ข้างบนโน้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือหวายเนาะ พันหวายนะครับ ดอกไม้กล้วยไม้นะครับ พันหวายนะครับ ที่เขาออกดอกอยู่ข้างบนนะครับ อันนั้นก็คือจะเห็นกันทั่วๆไปนะครับ ตามบ้านตามอะไรต่างๆ เขาก็ จะปลูกกันเพื่อประดับเนาะ แต่ว่า พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้ก็หายากอยู่นะครับ อันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืช อ่า เป็นดอกไม้ตระกูลเดียวกับคล้ายๆดอกหงอนไก่นะครับ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นดอก สร้อยไก่นะครับ ก็ดอกจะเป็นดอก เล็กๆแหลมๆขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาตัดแต่งให้ต้นมันเล็กหรือว่าต้นปกติมันประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ มีก็เป็นสีแบบ ออกบานเย็นเข้มๆนะครับ กับสีเหลืองนะครับ ก็ ปลูกเป็นทรงเตี้ยๆอย่างนี้นะครับ อ่า ลดหลั่นลงมาจากต้นไม้ที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ สลับสับสีกันก็ดูให้สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ ถึงแม้จะเป็นดอกไม้พันธุ์ไทยนะครับ ก็เอามา ตกแต่งได้สวยงามเลยทีเดียวครับ มาดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเทียนนิวกินีนะครับ ก็คงจะเป็นตระกูลเดียวกับคล้ายๆดอกเทียนของไทยนะครับ แต่ลำต้นจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่จะเป็นดอกสี บานเย็นนะครับ ก็อีกอย่างนึงก็จะเป็นสีส้มๆเนาะ เวลาจัดออกมาก็ จะตกแต่งกันเป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ ออกมาสวยนะครับ ก็อันนี้สีและใบก็ค่อนข้างจะเยอะพอๆกันนะครับ ก็จะดูโดดเด่นตรงที่ว่าสีเขียว สีส้ม สีชมพูนะครับ ออกมาตัดกันทำให้ดูโดดเด่นและก็สวยงามเลยครับ อันนี้ก็ชื่อสเปรย์กุหลาบนะครับ ดอกก็คือเหมือนกุหลาบของเรานั่นแหละครับ แต่ตรงต้นอาจจะ เล็กๆนะครับ ไม่สูงนะครับ ดอกก็มีหลายแบบหลายสีให้ดูนะครับ นี่นะครับปลูกเป็นแปลงดอกไม้แบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆดอกกุหลาบเลยทีเดียวแต่ถ้าปกติทั่วๆไปกุหลาบอาจจะมีลำต้นสูงแล้วก็ก้านดอกสูงสูงยาวกว่านี้นะครับ แต่ตรงนี้ ก้านดอกกับลำต้นเขาไม่สูงยาวมากนะครับ ก็ มีชื่อว่าสเปรย์กุหลาบนะครับ เวลาใครไปเจอที่ไหนบอกบอกได้นะครับ จะบอกว่า อย่าไปพูดแต่กุหลาบคำเดียวนะครับ เพราะว่ากุหลาบคำเดียวอาจจะหมายถึงอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ว้าวมาอีกอันนึงแล้วครับ อันนี้คือไลเซนทัสนะครับ ก็คือ มีหลายสีนะครับ ดอกจะโดดเด่นมากๆเลยเพราะสีค่อนข้าง สดใสและสวยงามนะครับนะครับ ดอกถ้าเป็นสีพื้นๆก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีม่วงเป็นม่วงขอบขาวบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับว่าที่ดูแล้วโดดเด่นมากๆนะครับ ดูนี่นะครับ เหมือนกับ เหมือนกับดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ เหมือนคล้ายๆมากๆเลย เหมือนกับว่าเราเอาอ่ากระดาษนะครับ มาทำแล้วก็ไปจุ่มในสีเนาะว่าเห็นไหมครับ ขอบใบขอบกลีบของดอกเขาอะครับ จะเป็นอีกสีหนึ่ง ดูแล้วสวยงามมากๆครับมีสีอีกสีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆสีขาว นี่นะครับ สีขาวที่มีขอบดอกสีเป็นสีม่วงนะครับ ออกมาสวยงามมากตรงนี้ก็คือดอกค่อนข้างเยอะนะครับ ดอกค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่นะครับจัดเรียงไว้ได้อย่างสวยงามการปลูกก็จะทำแบบลดหลั่นกันลงไปนะครับ อีต้นที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็นขอบสีม่วงๆล้อมรอบด้วย ดอกไม้ที่เป็นสีสันนะครับ ดูแล้วสวยงามมากเลยทีเดียวครับ มาอีกแล้วนะครับไฮเดรนเยียนะครับ ตัวนี้ก็ความสวยงามไม่แพ้ดอกอื่นดอกใดเลยนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นสีสันที่สวยมากๆนะครับ ต้นไม่สูงนะครับ ต้นก็ประมาณสักหนึ่งคืบแค่นะครับ ทรงดอกจะออกมาเป็นพุ่มๆนะครับ ก็ มีหลายสีนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ สีตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบพาสเทลนะครับ อยู่ในดอกเดียวกันนะครับ ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ จัดออกมาเป็นพุ่มเลย ดูเห็นไหมครับ สามารถนำมาตกแต่งสลับสีได้แบบ ตามใจชอบเลยนะครับ สีไหนก็สวย สีไหนก็งามนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าตรงนี้ดูออกมาแล้วเห็นไหมครับ โอ้อันนี้เอามาจัดได้สวยงามมากครับ จัดได้สวยงามมาก ก็ ดูนะครับ ดอกเหมือนกับว่าเป็นช่อบูเก้ที่จัดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นชื่อแบบไทยๆนะผีเสื้อนะครับ ลักษณะดอกของเอาอาจจะดูคล้ายๆกับผีเสื้อนะครับ เป็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ออกมาเป็นช่อนะครับ ช่อหนึ่งสวยๆเลยนะครับ ต้นหนึ่งก็จะเห็นแบบว่าเป็นดอกเยอะกว่าใบนะครับ ดอกเยอะกว่าใบมองเข้าไปแล้วให้ความสดชื่นแจ่มใสได้เลยทีเดียว ก็จะมีเป็นสีบานเย็นนะครับ แล้วก็บางช่อก็จะมีเป็นสีสลับกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ สลับกันจะเป็นทั้งสีขาว สีชมพู สีบานเย็นในช่อเดียวกันนะครับ ดูแล้วสวยงามมากนะครับ ก็เวลาจัดก็เห็นไหมครับ ก็จะแบ่งเป็นสีสันนะครับ ก็ทำให้ดูแล้ว มีความสดชื่น มีวอลลุ่ม มีระดับเข้าไปใหญ่เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผ่านมาตรงนี้ก็อดที่จะให้ดูไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเบญจมาศเหมือนกันนะครับ เบญจมาศแต่ว่าตรงนี้ใบจะเยอะเอ๋ยดอกจะเยอะมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดอกนี่แบบ แทบจะไม่เห็นใบเลยนะครับ ดอกเยอะมากๆเลย เหมือนกับว่าเรากับว่าเราเด็ดออกมาแต่ดอกแล้วก็เอามาตกแต่งเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาอยู่ใน อ่าลงดินแล้วนะครับ ลงปลูกเข้าไปแล้วนะครับ เป็นออกมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ไทยๆเราเองเลยนะครับ รู้จักกันดีนะครับ แต่ว่าตรงนี้เพิ่งออกดอกนะ น่าจะออกดอกมาไม่ทันกับงานนะครับ ออกมา ซึ่งเป็น ปลูกไว้อย่างหนาแน่นนะครับ ถ้าออกดอกจริงๆพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแปลงที่สวยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าต้นทานตะวันต้นนี้ก็ มีความสูงต้นหนึ่งประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับ เสียดายเนาะออกดอกช้าไปนิดนึงนะครับ งานก็เกือบจะจบแล้วนะครับ เพิ่งออกดอกมาก็ แต่ก็อดใจมารอดูดูต่อได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือชื่อดอกไม้เด่นที่โดดเด่นนะครับ ที่นำมาจัดในงานนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าท่านคงจะรู้จักดอกไม้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ